สวดสรรเสริญพระพุทธคุณทุกวัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะ วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัม สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ จบอิติปิโส 108 จบ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆ ท่าน สาธุ สาธุ ขอต่อด้วยคาถาหัวใจอิติปิโส Asaṃ visulo pusa bhū bha, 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 asaṃ visulo pusa bhū bha. สาธุ สาธุ ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆ ท่าน สาธุ สาธุ